สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านอีหลายยังโด่งไหนหลายยังนะ หื
มันหักเปิ้ล
ทุจ้านึกว่าอันนี้ ทุจ้านึกว่าเออจ้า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 ติเด้อ
อยากว่ะ อยากกินบ่
เออพากำลังสิปั่นให้เด้อ
กินบ่
ใช่เด้อ ลองเครื่องปั่นใหม่ก่อนพี่น้องเลยเนาะ ใช่ ใช่เด้อ รอให้ไอ้พาเฮ็ดให้ก่อน เดี๋ยวปั่นหมักใหม่ก่อนลองมันก่อน มึงเด้อมึงเด้ออย่าไปใกล้เด้อ ปักเสียบได้อยู่บ่ปักสามตาจ้ะ
อ่ะ สอง
มึงเด้อไปพาเราเคยอยู่ห้านเครื่องปั่นเราเคยขายน้ำปั่น ไอ้พาปั่นเด้อ อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้เลย อ่ะทุจ้าในทุจ้าในมือน่ะทุจ้าก่อนไหมไว้ทุจ้า ทุลูกทุก่อน ทุ ฮะ เทศบันหัวไหล่ซับ อุ้ย
ต้องเอาน้ำใส่บ่เนาะ
มันต้องเอาน้ำใส่แล้วปะ
เอาปั่นเขาต้องปั่นใส่น้ำแข็ง
ไม่
ปั่นปั่นในดอกอะไรอย่างนี้สิแหละได้บ่
เจ้าอยากวะ นะเหรอ อยากลงเหรอ โอ้ยอยากอะก็รอก่อนกว่า รอก่อน โอ้ยสัตว์คือแหละอันนี้ จักกือแหละจักกือแหละอันนี้ อุ้ยสัตว์อ่อนเป็นแน่นี่ อูนมาลูกบ่ ปานบุญบ่
มันสิแซ่บเนี่ยค่ะว่าแอปเปิ้ลกับน้ำเนาะ
<laughs> ลองมึงนี่ ต้องใส่น้ำแข็งเนาะ คือก็จะปั่นค่ะ มึงดูเอ้ยพาเห็น โอ้ย เห็นบ่ลูก
ฮะ มุนเลยได้ว่าเด้อ
ยังบ่ยังบ่มุนเบิดอยู่เลยล่ะ
ยังยิน บ่เป็นตาใหญ่ที่ว่า
ว้าย เขาต้องตองเอาน้ำมันนะวะ นะ
เด็กน้อยกินนะ
<laughs>
อย่าซีแล้วมันไม่มีอย่าง
เป็นกากอยู่วะ
เด้ง
ให้น้องกินน้องมึงค่ะ
เอามามา
แซ่บอร่อยเฉย
มาชิม มันก็คือหมากแอปเปิ้ลนี่แหละ
เอากับปั่นมาแอปเปิ้ลเนาะ
ส้มๆ
มันเฮาบ่ได้ผสมหมักหมัก หลายหมาก มื้อหลังก็เลยได้แม่ซื้อผลไม้หลายๆแบบเด้อ
กินบ่
ถอกแช่นั่นหาเวียน เฮาก็ปั่นเทื่อละหน่อยเอา เอาวะ เอ้ย เอ้ย มันเยอะไปแล้วน่ะปั่นสองหน่วย
ใส่น้ำด้วย
เอาเอาบ่วงมาแล้วแม่ตากินอะไร <laughs> กินแล้วอ่ะ
เออ
กินแล้ว
พอแล้วบ่สิปั่นอีกว่า
พอแล้ว
ไปล้างเลย
กินมาแล้ว มัน อืม
แต่ว่า ต้องมาเนาะ ให้เพื่อนถูกเนาะ
อืมใส่ปากจูฮะ ตัวมีแขวหย่ำ ปั่นเอา เอามา แซ่บอร่อย อืมพี่เห็นหาเยอะแท้ เห็นหาเยอะแท้ คือเห็นหาเยอะแท้โอ้ยชนหน่อยนี่ชนหน่อยนี่ แบมแบม พี่พี่แบมแบมกัน เบิ่งแม่สิป้อนให้ อ่ะ อู้ยเปื้อนกว่าเก่าบัด เปื้อนกว่าเก่าบัด เดี๋ยวแล้วแม่ให้ อ่ะอ่ะอ่ะเอามามั่มกะ <laughs> แซ่บอร่อย เอาออกไปนอกก็ได้ละเออบ่ใส่ก็ได้หรอกเพราะว่าเราจะปั่นเรื่อยอยู่ อู้เห็ดปากจูกี่ได้แฮะ เห็ดปากจูดีได้เด้ แซ่บบ่แซ่บบ่ลูก หืม แซ่บบ่
กินแล้วน้องของเนี่ย
เอาไว้หลังตู้กันก็ได้ ต้องซื้อน้ำแข็งมาปั่นกินก่อนแม่จ่อยแล้วว่าเอ้ย ต้มน้ำ
ซื้อแพงแล้วซื้อน้ำจืด
ซื้อน้ำเสื่อม
ต้มน้ำเสื่อม ต้มข้าวเดียว ต้มไปแล้วหม้อ เดี๋ยวก่อน
แบมแบมแบมแซ่บบ่ลูกบ่แซ่บบ่ อ่ะ
ตอนนี้พอ
แบมแบมอู้ย ปะจูให้อันนี้ ปะที่ได้ให้อันนี้
แซ่บบ่วะ แซ่บเนาะ
เอื้อยเอื้อยใส่น้ำลายโพด
โอ้แซ่บแล้ว
เอากระดาษเปียกมาเช็ดปากน้องหน่อยเลย เอามา อ่ะแบมแบม ว้าว แซ่บอร่อยแซ่บอร่อยต้องแช่เย็นหน่อยนึงมันถึงแซ่บเนาะ นะ นะ แบมแบมมาดู ปากแคบขมุมอยู่แบมแบม อ่ะ
อืม เอาแล้ววันนี้เอามีเช็ดเองเด้อวะ
เช็ดดูลูกเช็ดดู แบมแบมมาลูกบ่ อ่ะ อ่ะ อิ่มนะ จิกเข่าเพื่อจิกเข่าหากระยาเมื่อกี้นี้ แบมแบม บ่หรอก วาสนา วาสนาเอ้ยแซ่บบ่แบมแบมนะดอก ทาน เอินจ้าเอ๊ะเอินจ้าตกตึมสีตกอีรอแล้วนี่นะสีตกอีรอแล้วนี่นะก็ได้หน่อยนะก็ได้หน่อยนะสีตกแล้วก็ได้หน่อยนะ นี่ปุ๊บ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 มันนี่ขี้อูกะ คนมันเคยนอนอู้อันนี้ แม่จ่อยตั้งมาให้นอนเอง คนว่าเคยนอนอู้ นอนกับว่ารับนอนกับว่ารับ <laughs> ตึงดึงตึงดึงตึงดึงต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 ึง เออใช่เอาขึ้นแม่แข่งอ่ะลูกตกอ่ะ เออใช่ตกจุ่ม ตกจุ่มตกจุ่มอืม อาจารย์ ไอ้พ่อบุญไปแล้วจัก พ่อบุญอาบน้ำแล้วพ่อบุญไปบุญบุญแล้ว มันนี่ อีหล่าไปบุญบุญแล้วฝนตกบ่ลูกอ่ะอีหล่าบุญบุญไปหน้าไปตู้ฝนตกบ่เมื่อวานนี่บ่ มื้อนี้บ่มีบุญแล้วมื้อนี้ บ่มีรถแล้วมื้อนี้ รถอาทองกับน้องชายอาทองกับเมื่อแหละ บ่ได้บุญแล้วมื้อนี้ ว่ะ บ่ได้บุญแล้วจักมื้อไรแล้วสิได้บุญอีกวะนี่ ว่ะบ่อยากไปบ่ไปหน้าตู้บ่หน้าตู้เปิดแอร์บ่ หน้าตู้เย็น หนาวช่ำเมื่อวานนี่พี่น้องอะเนาะ ฝนตก ฝนตกโหลดลมเย็นจนหนาวอ่ะพี่ตู้ว่าจังสิอาบน้ำหรือว่ามื้อนี้วะหนาวแท้อันนี้วะ อ๋อเอ้ยจริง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 ตึ๊ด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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ให้พ่อมาแกล้งไหมโอนซาตกจุ่มโอนซาตกจุ่ม เออ เออ เออตึม เออตึม จังนี่อาจังนี่มาหน่อยเลย มาหน่อยเลยนี่มาหน่อยเลยนี่นะ ขาดตุ้ยตุ้ยแค่นี้ขาดตุ้ยตุ้ยแค่นี้นะ ดีพอดีพอบอลดีพอมาเลยพอมาเลย ใช่พอนะดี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  ดีดีดีไปจะเอาปก มันห่อนค่ะ อึบอึบอึบปูสิลูกก็สิทำโบระวังนี่ตกได้แท้นี่นะมาแมวลูกมาแมวลูกมา มาไป พ่อบุญมาแล้ว พ่อบุญมาแล้ว ฮัน บาดเอ้ยพ่อบุญมา
วาสนา
นี่ ตกอูนะฮะตกอูเลยฮะ
วาสนา
อ้าวพ่อไปไปแท้บาดนี้เอ้า
วาสนา
เอาไอ้พ่อไอ้พ่อมาเอาลูกไหม
วาสนา
เอาเซตบาทนี่ตกอูแท้ๆบาทนี่ตกอูแท้ๆบาทนี่
ไม่เลอะ ยังน่ะพี่หนึ่งมึงแท้นี่ เอ้ยเลยชิกะเอ้ยเลยชิกะเฮ้ย เฮ้ย
เพื่อเราเพื่อที่ได้ไปเว้ย
เอ้ยเลยชิกะ สบายดีพี่น้องเลย
โอ้โหเจ้าเงียงแสงอยู่อีไอ้จอดบ่ได้มึงกล้อง ดีใจดินปุ๊บโหโห
ว่า จะไปใช่นี่ ที่หลานจะไปใช่ลูกที่หลานจะไปใช่
เพิ่นว่ามือมือเพิ่นว่าบ่เจ็บนะฮะเนาะมือเพิ่นเนาะสัตว์ตุ่มๆฮะเนาะ
ที่หลานจะไปใช่นี่นะ
ค่ากินนมมันเบิดมือไอ้สามมือเบิดกล่องนี่
หืม
เริ่มตันขึ้นแล้วนี่แม่บ่
หืม
ไปสิให้ไปนะ ขับบ่ให้ไปน้ำดอกพ่อบุญบ่ให้ไปน้ำดอกพ่อตู้บอกว่าขอไปน้ำเพิ่นเด้อว่ะพ่อตู้ว่ะ <laughs> ขอไปเด้อจังอยากขี่รถแบบว่า กันบ่ไปแล้วกันบ่มีเงินเติมน้ำมันพ่อบุญบอกเอาเงินเติมน้ำมันมาว่ะ
อืม อืม ฮะ ฮะ ไหนเจ้าจะไปใช้ ไปใช้
ไปหันพัดลมให้กันห่อน
อีหลานจะไปใช้ลูกอีหลานจะไปใช้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีหลานจะไปใช้นี่นะ
ช่วงนี้กำลังหักพอหักแพงพอหลายหลายช่วงนี้มึงนี่ ได้ยินเสียงพอแล้วแม่นนั่นเด้อ วาสนะ วาสนะเอ้ย
ไหน เห็นเปล่า บ่เห็น
อืมเห็นหน้าบูดใหญ่ เวะชบใจอีก
อืม ตึ้ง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  อืมอืมมา อ่ะสิไปป้าเลย
ไอ้พ่อสิไปแล้วไอ้พ่อไปบึ้นแล้วพ่อไปบึ้นแล้ว
อืม มาเด้ มา
เจ้าไปว่ามันเรานะ
ไปเด้
หืม
ไปป้านะ
วาสนา
ไปป้านะ
เจ้าไปน้ำพ่อบ่ลูก
อืม
อุ้ย อุ้ยเห็ดหยังน่ะ
อืม มา
พนะพนะไอ้พ่อเราสิไปได้น่ะ
ไปลูก มา มาพ่อมา
ให้พ่อหอมแน่ก่อนพ่อสิออกจากบ้านนะ
เนาะ
ให้พ่อหอมแน่
ตุ้มอ่ะจับมาพี่เอามาพี่มาเล่นนี่ไหมอึ๊บ อืม
บ่ได้อยู่ซื่อๆเลย บ่ได้นั่งเหมาะๆแม่ๆได้
อืม
จำเพิ่นบ่นั่น <laughs> เห็นยังเอ่ยแข่งน้อยนะ เห็นยังแข่งน้อยนะ มีความสุขบ่ก่อยแข่งตักแตกตักแตกมาว่า เอ้ยคนน้อยๆยังนั่งก่อยแข่งตักแตกกัน เฮ็ดยังไง บ่ เบิ่งตีแข่งหน้ากัน ตีแข่งหน้ากัน ดิกไรเลย ดิกไรได้แข่งหน่อยนี่
จะเปิดอะไรเด่นนะ
สมเย็นนะเฮ็ดกับติกขาก่อน <laughs> พอเปิดพัดลมให้เฮ็ดก้อยแข้งแตกแตก เจินเจิกเอ้ย
มาลูกมาโอมกัน มา
เมื่อวานนี่นะเขาว่าว่าโทรหาแม่ตู้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิไปหน้าเด้อว่ะ
อืม ไห
แม่นุ่งเสื้อแขนยาวซื้อกะบ่ให้บ่ให้แม่นุ่ง
อืม
บ่ให้ปล่อยให้คือมื้อน่ะให้ แลดเขา นั่นว่ะ
ไม่ไป
พาไปพาไปหน้าเราฝนตกเป็นอะไรวันนี้วะ
อืม
ดีใจเพิ่นเย็น หัวจะอึกจะอืด
นะ ไปหน้าบ่บ่ได้ไปป่ะนี่บ่มีรถมื้อนี้ รถอาทองบ่อยู่มื้อนี้ บ่ได้ไป
<laughs>
บ่ได้ไป บ่ได้ไป
มีตู้แล้วว่าอยากให้หลานไปหน้า ไปรับลมธรรมชาติมันเย็นแล้ววะ เห็นหลานอยู่แต่ห้องเลย
หืม ไหน อืม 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 เขาสิอมเนาะ มันพอหอมไปมานี่เราจะไปปะได้นี่ เออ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 ไปแล้วสิเออ
อัน พ่อลุกนะพ่อลุกด้วยคนยังบุก ให้หูให้หู โดยโดยลูกโดยโดย
ไปปะเลย
นะเราไปแล้วนะ เดี๋ยวไรบาทนี่ ไปบึ้นแล้ว เราไปแล้ว <laughs> อ้าวบุกกี้นี่คือว่าบ่อยากไปอำนะ เมื่อกี้นี่คือว่าบ่อยากไปอำแล้ว เห็นอะไรบาทนี่
อืม ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้วอยู่ช้า ลูกกับแม่ทอง หืม ยังลูก ยังไง
ปะปะ <laughs> บุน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 โอ้ยลูกหลานเอ้ย
เอาลงมา
เมื่อไหร่ก็บุนบุน
ไป
ปะ
บึ้นบึ้น
ดีใจ
ไปไหนไปเลยวะอยู่สาวได้นะ
อ่ะไปไอ้พาไหมไปไอ้พาไหม
อยู่สาวได้
ไปไปไอ้พาไป
ไป ไปไปไป
ไป
บึ้นบึ้นไป
ไปไป
บึ้นบึ้นมอไซค์ไป
ไปไอ้พาไปไป
ขี่ถีบหน่อยครับไป
ไป
ไปเรา
ไปป้าเด้อ ไปป้าเด้อ ไปป้าละ
เฮ้ยบุญไปแล้วเอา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 
อื่นอย่างมาเลย ไปละไปป้าไปป้า ไปป้า
ได้ไหม
ไป
บ๊ายบายบอย
ไป ไปเด้อ
หน้าเศร้าทันที
เออเป็นไงปืนยัง
ทำไมฉันไม่ได้ไปเลยนะ
ปืนยังมาแล้ว
เอาอะไรพ่อเอ้ยบาทหนึ่ง
มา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 ปาปาปาเขามีเองมาดูปะ
หา
ตื่นเต้นนะ ต้องปืนเราไปดิ
เออโอ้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 มามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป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 
รอดแล้วมันนี่เลยนะ
ไป ไปไป
เห็นหน้าเย้ยได้ไปอีก
อืม ไปไปไป
โอ้ยบาทเอ้ย
โอ้เฮ้ยโซดู
เออ
อุ่นอีก
เฮ้ยเฮ้ย บึ้นมาให้ดูให้ดู ให้ดู
บ่ลูกอ่ะ เอ
ไปไป้ไป
ยลูกข่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิมาเป็นจังซี่
ไปไป ไปอีเมลไอ้พาไป อีเมลไอ้พาเนาะ
ฝนตกทั้งคืนนี่เอาผ้าไว้ใน ว้าย เบิ่ง เกิดไม่เจอกัน เน่วุ่นวุ่นเฮาน่ะเด้อ
เอาอันนี้ขี้ฮะ
วุ่นเฮานี่นะวุ่นวุ่นเฮานี่
มาขี้นี่อ่ะ
บึ้นบึ้นเฮานี่แม่
เอาลงนี่อ่ะ
นี่บึ้นเฮานี่
อ่ะ
บ่นะบ่ได้อยากขี่อ่ะพูด
อ่ะ
อันนี้บึ้นนะว่าเลย
บึ้น
บึ้นแล้วนี่บึ้นแล้วแล้วนี่
เอาเอาเอา
บึ้นแล้วนี่นะ
เอาบึ้นแล้วนี่บึ้นแล้ว
โอ้ยบาดเอ้ยเจ้ากะ
เอาลงลง
เรื่องรถนี่ขี่รถมือก็ได้พี่น้องบ่ได้เคยเมา บ่ได้เคยเมื่อย
เอาลงนั่งนั่งตัวนี้จะเอานั่งตัวนี้
บ่นั่งได้ ดึง ดึงก่อน
เป็นยัง หืมเมฆมา
โอ้ถอนหายใจฮือแล้วเรากิน
เอาลงเอาลงอ่ะเอาลงอ่ะ เอาลงอ่ะ งานดิ่งไป เอาลงนะ
มาบึ้นนี่ไว้รู้ไหมมาบึ้นก็ไปพานี่ไว้
เอาบึ้นเคยพาไหมไปไปไปเคยพาอ่ะ นั่ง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  ไม่ปล่อยบ่ มาสิมา ไปจะไป
แต่มือต้องให้นางมือมือละเล็กมือละหน่อย
ใช่ สบายไหมกัน สบาย
วุ่นบ่เฮ้ยนะ
วิ่งกัน
ไปวุ่นบ่ เอ๊ะ พอมีแห้งมือละเล็กละหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา
เดี๋ยวได้บัดนี้ ตะ วุ่นบ่ลูกบ่
ไป
เออเต
ไป
ฮ้อนแดดพอบุญเอาทั้งกุ๊บเอาทั้งกระจก
ไป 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 ไป
เจือน อาเจือนมาเฮือนมาจัน อาเจือนลูกละ ไอ้พาเอ้ยมาเอาวาสนาแน่ไอ้พาเอ้ย เอาวาสนาแน่
เฮ้ยเอา
พ่อบุญสิไปแล้ว
เอา เอา เอาไปมือพาไป ไปมือพาไป
ยานไอ้พามาเอาผูกกอดแน่นๆเลย
เอาเอาไป
ไป ไปไป ตอนนั้นจะได้ขี่ทางดังไม่อยาก
เอ๊ะจะได้ขี่ยังดังจักอีติ เฮ้เดี๋ยว
เอ้ยไม่ได้ไปอยู่เพื่อน อยู่เพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังอยากไปอยู่
บ๊ายบายอ้าว
โมนะยังอยากไป
อยากไปบ่
ไป บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่น่ะคือบ่ยิ้มน่ะ ยิ้มดีกว่า
ไปแล้ว
แน่ พอบุญไปปะแล้ว
ปะเลย
ตอนแรกพอบุญก็มา
เปลี่ยนสีทันที แบบเอ็มเอ็มเออ
อ่าไหวไปไหวไป ปีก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 
ไปเด้อไปเด้อ
ผุดพอบุญไปแว่นดำแล้วพอบุญไปแล้ว
ไป ไป
อืมอืมอืมบ๊ายบาย
ไปเด้อ ไปแล้ว
แน่หน้าบูดอะคุณ
งอกแล้ว งอกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
แน่นมันฮ้อนแดดลูกเอ้ยมื้อไหร่บ่แดดจังไปเนาะ
ไปแล้ว
มื้อไหร่มันบ่แดดก่อนมื้อนี้มันฮ้อน อุ้ยโอเคสามแม่จ่อยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้โห บุญบุญ
พอบุญไปแล้วนะครับไปดิ่นอยู่ห้องค่ะเนาะ
บุญบุญบุญไปแล้ว อืม
ขอบคุณขอบคุณป้าลุงอะไรเด้อที่เข้ามารับชมวาสนาเด้อช่วงนี้กำลังติดพอแห้งช่วงนี้คุณแนม
หกแนม
แนมแนมพอพ่อแม่พี่น้องเลยคุณ โอเคไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีไปลูกไป
สวัสดีไป
ไปคืนห้องค่ะไปทุจ้าทุจ้า
สวัสดีป้าลุง เออบืนลงไป
ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะสบายดี